การเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดแตกต่างกันออกไปตามโครงสร้างทางสรีรวิทยาและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต เพื่อตอบสนองต่อปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่น แหล่งอาหาร แหล่งน้ำ แหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งสืบพันธุ์ และการเคลื่อนที่ออกห่างเพื่อหลีกเลี่ยงภัยอันตรายจากศัตรูตามธรรมชาติ ซึ่งแมลงนั้นจะมีลำตัวเป็นปล้อง มีระยางค์เป็นข้อข้อต่อกัน มีโครงสร้างภายนอกเป็นเปลือกแข็งที่ประกอบไปด้วยไคทิน และยึดติดกับกล้ามเนื้อภายในลำตัว แมลงเคลื่อนที่โดยอาศัยโครงร่างแข็งภายนอก หรือเรียกอีกอย่างว่า exoskeleton ขาแมลงประกอบไปด้วย ข้อต่อหลายตำแหน่ง เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวของข้อต่อ จะต้องอาศัยการทำงานของกล้ามเนื้อ
การเคลื่อนไหวของขาตั๊กแตนเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อสองชุด คือ กล้ามเนื้อเฟล็กเซอร์และกล้ามเนื้อเอ็กเทนเซอร์ ซึ่งทำงานในสภาวะตรงกันข้ามกันคือ เมื่อกล้ามเนื้อเฟล็กเซอร์หดตัว กล้ามเนื้อเอ็กเทนเซอร์ก็จะคลายตัวทำให้ขางอเข้า เมื่อกล้ามเนื้อเอ็กเทนเซอร์หดตัว กล้ามเนื้อเฟล็กเซอร์ก็จะคลายตัวทำให้ขาเหยียดออก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。